Wow.
เราอยู่กลางทุ่งนะครับ การ์ดบอกว่ารับ ดี หนึ่ง นะ รับ ดี หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ ดี หนึ่ง เขาบอกว่ารถต้องมีแท็กแม่เหล็กอะไรที่ติดบนหมวกนะครับ แล้วก็ระบบ ดี หนึ่ง มันจะเป็นมันจะเป็นอัตโนมัติหมดแล้วอะโอ้โห นี่คือกลางทุ่งนะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง
ก่อนการเดินทาง กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ไปทางไหนดีวะ ตอนนี้เราได้การ์ดแล้วนะเพื่อนๆ นั่นนะโอ้ยวุ่นวายดีแท้เนาะไม่เคยได้มาน้ำเขาเลยเถอะแต่ว่าลานมันเป็นลานปูนหมดแล้ว ฮัลโหลครับ ครับ ผมกำลังจะเข้าไปรับตู้อะพี่ พี่จะไปไหนไหมกำลังไปท่า ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ก็เท่ากับเป็นครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยมาเนี่ย แล้วก็ อ่ารับตู้ไปไหนยังไง <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ตอนแรกตู้ใบนี้ว่าจะไปภูเก็ตเห็นบอกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที เราต้องไปทำไอ้แผ่นแม่เหล็กติดหมวกเซ็นเซอร์รถก่อนนะครับ เขาเรียกอะไรกันไม่รู้เนี่ย จุดรอคิวอะไรครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปทำก่อนนะเอ้ยจอดตรงนี้ จุดบริการลูกค้า เขาเรียกแผ่นอะไรอะ แผ่นนี้เขาเรียกแผ่นอะไร แท็ก แผ่นแท็กติดแผ่นแท็ก คันครั้งแรกที่เข้ามันต้องมาติดแผ่นแท็ก เดี๋ยวพี่เขาติดให้ มาถ่ายรูปเลย สำคัญเลยนะ <laughs> ต้องมีบัตรประชาชนนะครับมารับตู้ที่แหลมเนาะ บัตรประชาชนนี่ไม่ได้เลยแล้วก็เราทำการ์ดเสร็จแล้วเนี่ย เราทำการ์ดเสร็จแล้วเนี่ย เออ เราก็ดูตำแหน่งนะครับเขาเขียนว่าล็อก เอช สิบเอ็ด ผมน่าจะต้องไปที่ เอช สิบเอ็ด เบอร์ตู้ก็น่าจะมีแล้ว เออเบอร์ตู้อยู่นี่อ่ะ ไปที่ เอช สิบเอ็ด แล้วเป็นการมาครั้งแรกของ อ่า ดี หนึ่ง แหลมฉบังผมเคยมาแล้วแต่ว่าเป็นท่าอื่นมันไม่ได้ ต้องมีแถบแม่เหล็กติดบนหัวรถอันนี้น้องเขาก็ มายิงแถบแม่เหล็กติดบนหัวรถให้เรามาที่จุดบริการ เราไม่ได้ผ่านเกตมา
ก่อนการเดินทาง กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ครับเราได้ผ่านเกตมาตอนนี้เราจะต้องไป เอช สิบเอ็ด เขาบอกว่าที่นี่นะครับมันจะเป็นหัวลากไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับอะไร้คนขับอะ เออผมเห็นมันจอดชาร์จชาร์จแบตอยู่ <laughs> มันโคตรโคตรล้ำเลยแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เขาบอกว่าห้ามย้อนศรแล้วเขาจอดตรงเนี้ยแล้วเราก็ต้องแซงขึ้นมาอย่างเงี้ย นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ล้ำมากเลยนะครับ ดีหนึ่งจะเป็นท่าใหม่ของ แหลมฉบังนี่ไงพวกพี่ๆรถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มงาน แบตเต็มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นี่ไม่มีคนขับแล้วเพื่อนเออเท่จังวะ อ่ะทีนี้เอาไงต่อ การมาครั้งแรกของเรา อ่ะสรุปผมรับตู้ไปอ่าภูเก็ตนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมได้ตู้แล้ว ค่อยว่ากันน่าจะต้องทำเป็นหลาย อี พี หน่อย อ่า เอช สิบ เอช สิบเอ็ด แล้วมันยังไงอ่ะ ก็ไม่มีบอกด้วยว่าไปทางไหน เอช สิบเอ็ด นะ อ๋ออันนี้ โอเค J H H สิบเอ็ด การมาครั้งแรกแล้วก็เจ้า FTR เนี่ยก็ แทบว่ามาไม่กี่ครั้งก็ยังไม่มีแถบ แม่เหล็กตรงหมวกก็ต้องติดกันซะหน่อยนะ H สิบเอ็ด อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะไม่มี H อะดิ เราต้องเข้าซอย G สิบเอ็ด อ่า เราต้องเข้าเจอ G สิบเอ็ด มันเป็น A B C D E F G H เฮ้ยหรือมันมีอ้าวบันเทิงแล้วเฮีย มันมีนี่ว่ะเลยใช่ไหมกู H สิบเอ็ด ตรงนี้ เลยทำไง ถอย ถอยนิดนึง ถอยได้อยู่ มองเห็นแต่ G H ไม่เห็น H สิบเอ็ด H สิบเอ็ด แล้วก็ล็อกที่เท่าไหร่ ล็อกที่เจ็ดสิบ โอ้ เรามา ใช่ไหมวะ ล็อกที่เจ็ดสิบเลยเหรอ อ่า H สิบเอ็ด น่าจะเป็นล็อกแหละล็อกที่เจ็ดสิบอ่ะ ล็อกที่เจ็ดสิบ แซงกันได้ไหมล่ะ เป็นคลิปนี้ก็จะเป็น รับตู้ดีหนึ่งครั้งแรกแล้วกัน <laughs> รับตู้ดีหนึ่งครั้งแรกอ๋อเจ็ดสิบ วันนี้เราจะมารับตู้ยาวนะครับ ลง โซนภาคใต้นะอุ้ยแถวๆนี้แหละเจ็ดสิบอ่ะ เขามี อันตรายห้ามเข้าเขาว่าติดอะไรไหม นี่ไงเจ็ดสิบเจ็ดสิบอ๋อนี่ไงอยู่ตรงท้ายรถคันนี้พอดีเลยนะครับเจ็ดสิบ เดี๋ยวพี่เขาน่าจะต้องยกคันนี้ก่อน โอ้ย ลองเครื่องจักรกำลังทำงาน ของเราเจ็ดสิบตรงนี้ รอ เรียบร้อยนะ ได้ตู้แล้วก็ เห็นเขาวนออกกันตรงนี้นะ ใช่แหละ ใช่ไหม ใช่ไหมปะ ใช่แหละ เฉพาะหกล้อขึ้นไป อ้าว เขาต้องสเวย์ตรงนี้แล้วไปวนต่อตรงไหน อืม ต้องวนตรงนี้นะครับ ตู้เปล่า น่าจะเหมือนกันกับเขาหรือเปล่า มาแบบงงๆนะ จะแซงเขาไหมล่ะ ไม่แซงหรอก เราต่อเมื่อกี้เราต่อคันนี้นะก็พี่เขาคงรู้แหละ ขอแทรกแล้วกัน คันนั้นยังมาแล้วเลี้ยวเข้าเลย <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นต่อเกตออกเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้านนอกก็ได้นะ เขาน่าจะไม่ให้เข้าหรือเปล่า จะให้เข้าไหม ให้เข้าอยู่ <laughs> เขาสเวย์ตู้นะ <laughs> พี่ถูกกลับขออภัยด้วยบูก็ตอนเรามามีพี่แกคันเดียวนะเราก็รอให้พี่แกมาแล้วขอแต่เห็นพี่ เอ็ม ที พี เจ ตรงนั้นน่ะ แกจะแบบมองมองนิดนึงเอ๊ะมันจะแทรกหรือว่าอะไร เราก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยววนไปเดี๋ยวไปกลับรถมั่วเดี๋ยวก็ผิดอีกนะก็เข้าเลยเห็นพี่คันโน้นแกเข้าเลยไงแต่มันมีช่องตู้หนักกับตู้เปล่าทีนี้เราก็จะเป็นเกตขาออกนะครับ เข้าได้ทุกช่องหรือเปล่าวะ อ๋อช่องนี้เขาปิด เข้าได้สองช่อง ได้ให้รถเปล่าออก หยุดตรวจชั่วคราวเว้นระยะห่างสาม สามเมตรอ่ะ สามเมตร เอาเว้นให้สักห้าเมตรเลย เป็นอัตโนมัติอ่ะ อืมผมได้งงเลย มองกล้อง งง ขั้นตอนลากออกกดปุ่มระบบผ่านใส่ทะเบียน เข้าสู่ระบบ
จอดติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
มองกล้องลงไป เดินเข้าสู่ระบบ แล้วก็ ยืนยัน หนักออกผ่านหน้าใส่ทะเบียนรถ ยืนยัน นี่มันทำมันต้องเอาอะไรใส่ไหม
เดี๋ยวเราไปออกได้เลย
เอามันมีเอกสารอะไรออกมา
ไม่เลยป่ะ
ไม่ตู้หนักออก
ออกไปเลย ผมก็มาเหมือนกัน
เอาเรียบร้อยเหรอ แล้วพี่อะไรหย่อนผมไม่ต้องอะไรหย่อนเหรอ ฮะ
ผมไปติดตามเจ้าที่มาเมื่อกี้เลย
แล้วผมต้องเอาอะไรหย่อน
ไปงานผมไปรับอยู่ที่ปิ้งนี่เหรอไปงาน
เนี่ยมีมี
ไปงานต้องไปเอาอยู่ที่ปิ้ง
เนี่ยเนี่ยไปงาน
ไม่เกี่ยวเลย
อ้าว
ไม่พี่ถ้าไม่เข้าใจก็นู่นนะผมรอพ่อนู่นน่ะเดินรับเจ้าที่เขารอ
คือไม่รู้เรื่องเลยงงมากเลยนะครับ โทรถามก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
พ่อไอ้ ติ๊กต็อกเรารักเท่าไหร่เจ็ดไหม
เจ็ดใช่เพิ่งส่งไปเมื่อกี้อีกหนึ่ง
ส่งมาเมื่อกี้ตัวไหน
เมื่อกี้นั่นแหละอีกหนึ่ง
อ๋อเป็นเจ็ดเนาะ
เออเจ็ดใช่เจ็ด
เออพี่การบินมาแล้วเร็ว
ไม่แค่นี้ก่อนนะพี่วุ่นวายมากเลยตอนนี้
โอเค
งงมากเลยนะ โอ้
ครับ
ฮัลโหลครับไอ้ มันเอาตู้ยกขึ้นแล้ว นะเอาเอาตู้ยกขึ้นแล้ว เฮาเฮาก็มาขี่เฮาก็มาจอดอยู่มงตู้
อ่า
อัตโนมัติเป็นบ่
แมนครับ
แล้วเฮาก็กด ข้อมูลยืนยันแล้วก็ทะเบียนมันขึ้น
เอา อ่าแล้วก็เอาไอ้ ไอ้ตัวนั่นของสุริยา ขั้นข้อขั้นทะเบียนมันมีมันสิปิดออกมาให้เลย
มันบ่ได้ปิ้นออกมาหั้นแล้ว แต่
ปิดบ่
บ่ปิ้น
เอาเอาบาร์โค้ดให้มันยิง
ยิงแล้วแล้วก็ขับออกมาเลย
<laughs> พ่อใบยาวอ่ะ
เออเฮาก็ว่าอยู่เฮาคือว่าเฮาถามผู้อันเราเราไปยืนอยู่หั่นเราบอกว่าออกได้เลยไฟเขียวแล้วเราว่า
ตอนนี้มันมีตู้เวลาออกสุริยาต้องมีใบยายืนหน้าเรือกับขึ้นตู้ไง
บัดนี้เฮาบ่ได้ใบยาตอนนี้เฮาเฮ็ดจังได กลับรถก่อน
ครับจอด ไปถามไอ้จุดบริการลูกค้าครับผม
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเฮาวนกลับไปใหม่ก่อนจอดรถยางไปถาม เฮาเฮาว่าสิถ้า
เอา เอาไปงานที่สุริยาได้ตอนแรกแล้วไปยื่นเขาบอกว่า ยาไม่ออกประเทศเขาที่ปิดให้เรา
มันมันออกอยู่ละมั้งเฮาออกมาก่อนบ่ตอนแรกเฮาอ่าน เฮาบ่ฮู้เนาะเฮาก็กด บัดนี้พ่อใหญ่เราอั่น เราก็บ่ฮู้คือกันละมั้งเราก็เรียนเอาเอกสารไปใช้กล่องแล้วก็เฮาก็เลยถามเรา ว่าอัน
อ่า
ไอ้เฮ็ดจังไดต่อนี่ว่าซั่น เราว่าอั่นไฟเขียวแล้วออกเลยเราว่า เราเราเฮาก็เลยว่าเอ้ามันมันบอกว่าให้ยิงบาร์โค้ดเฮาก็เลยเอาบาร์โค้ดไปยิงเฮาเอาบาร์โค้ดไปยิงปึ๊ก
แม่นแม่น
เราว่าไฟเขียวแล้วออกเลยแล้วเขาเขาเขาก็ถามเขาเองเนาะเขาก็บอกเนาะเขาก็ออกตัวบาดนี่
มันมันซาที่สุริยายิ่งยิ่งแล้วรู้เติบดิ
อืมแปลว่าเฮายิงเรียบร้อยแล้วมันบ่ทันได้ออกเฮาออกมาก่อน เออ
อ๋อต้องรอเอาต้องรอเอา
อ่าโอเคครับพูดหลายๆเดี๋ยวเฮาย่างไปถามมัน ครับ
อ่าอ่า
วนเข้ามาอีกรอบนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ป่ะ ด้วยความที่เราโง่ <laughs> เรียนมาน้อยโง่แม่งอีทำไมมันยากจังวะ อ่ะลองดู ว่ารอบนี้จะได้ไหมนะ ไม่ได้ใบ อี อาร์ นะเพื่อน เราต้องอ่านดูให้ชัดก่อนรอบนี้ อ่าไม่รีบนะ ขั้นตอนการทำรายการถ้าตู้ลากออกกดปุ่มเข้าระบบ สุ่มเข้าระบบ ผ่านแล้วก็ใส่ทะเบียนรายละเอียดแสดงทะเบียน ชุดให้พนักงานกดต่อไปแล้วก็แสดงเบอร์ตู้กดยืนยันรอรับสลิปใบ อี อาร์ เออ แล้วก็ไอเนี่ย กล่องเอกสารทางออกตู้สินค้าการ์ดกับใบงานหัวลาก ก็ต้องเป็นการ์ดตัวนี้ ตัวนี้ต้องใส่กล่อง หกเก้า ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยืนยัน ใส่ทะเบียนรถ ยืนยัน แล้วก็ ยืนยัน เบอร์ตู้ ยืนยันไปก่อนเลย ยืนยัน แล้วก็รอสลิปใบ อี อาร์ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านตรงนี้ไง ออกตรงไหนอะ หย่อน หย่อนเอกสารใส่กล่อง หย่อนเอกสารใส่กล่อง รอรับสลิปใบ อี อาร์ ขั้นตอนอันนี้ การ์ดรับตู้ใบงานหัวลากใบรับตู้สินค้าการ์ดรับตู้ อืม นี่ฮะไปหย่อนนี่เข้าไป เอาได้ใบยาแล้ว เป็นนั้นว่าถูกต้องเลย ไม่รู้ว่าได้ใบยาแล้วอ่ะอืมไปแล้วนะ ผิดถูกไม่รู้แล้วท่านเนี่ย ใบยาได้แล้วก็น่าจะออกได้แหละ เดี๋ยวไปกดตัวสแกนเอ็กซเรย์อะไรนะ รังสีรังสีสมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งโอ้ยหัวจะปวดอีหลีเลยว่ะ คนปึกนี่ก็ปึกอีหลีในห้าวเลยไหม โอ้เป็นอะไรที่ยากมากนะครับกับการมาครั้งแรกนะแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ไม่สามารถจะอธิบาย ให้เพื่อนๆฟังให้มันเข้าใจได้แม่งตัวเองยังงงเลยตอนนี้ โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่า ความรู้มันสำคัญเสมอนะ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
คือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดด้วยไง ความหมายอ่ะพอดูอะไรแล้วก็ไม่เข้าใจตื่นเต้นไปหมดโอ้ยตายเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปกดตัวสแกนรังสีแล้วก็ออก พอเรากดตัว ไอ้สแกนรังสีมาแล้วนะครับ นี่ ลืมถ่ายให้ดูมันติดสายนะ ก็วนรถออกได้เลยนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ออกแล้วก็ อ่าน่าจะต้องยื่นใบยาตรงทางออกแล้วก็เอกสาร ที่มีนิดหน่อยนะครับไอตัวเอกสารผมหยอดกล่องเหมือนหยอดไม่หมดเลยนะ <laughs> กระช่างแล้ว มาเทแรกเนาะไปโหลด ไอเขาทำกันมานานแล้วไงแต่เราไม่เคยมามันก็เลยเป็นครั้งแรกมันก็เลยงง สมัยยุคสมัยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวนี้ อะไรก็จะโอ้โห ใช้คอมก็ยากแล้ว ผมรีบถือกล้องมาเพราะว่าผมมีรถหล่อวิ่งตามหลังมาไม่รู้จะแซงหรือเปล่าแซงจะถ่ายซะหน่อย แซงมาแล้วแหละแซงซ้าย มาแล้ว จะโดนบีบอัดละ นี่ บอกแล้ว
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
นี่รถที่ทีมงานที่วิ่งกับพวกพี่นนท์มั้งเนี่ยดูแต่ด่วนเขาดิ ผมผมไม่ได้ผมเคยเห็นรถแกในคลิปอยู่แต่ว่าผมไม่ แน่ใจว่าพี่เขาชื่ออะไรนะ อย่างจ้าบเลยโอ้โห อย่างเท่รถเขานะเงาแวบนะครับกระทะกระเทอะชุบหมด วังฝุ่นเงาวิ่งวิ่งเลย เราก็ถึงเกตขาออกแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยเลยนะ วันนี้ ถือว่าเหนื่อยถือว่าเหนื่อย เหนื่อยกับความที่เราไม่รู้อะงงอะ นี่ก็เป็นด่านสุดท้ายของการออกจากท่าแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะไปเลยหรือว่าจะขอจอดตัดคลิปสักครึ่งชั่วโมง มัน หยุดก่อนนะรอคิว
ไม่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียมได้ค่ะ
ผมว่าน่าจะต้องหยุดตัดคลิปก่อน พี่ดูเอกสารนะพี่ผมไม่แน่ใจว่าใช่ปะ ใบใบอาพี่เอาไว้ใบหนึ่งใช่ไหมพี่เอาไว้ใบหนึ่ง แล้วก็ ไอใบนี้มีต้องให้อะไรผมใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อย เขาบอกเรียบร้อยแล้ว มึงรออะไรในใจพี่เขานะมึงถามอะไรเยอะแยะอ่ะเป็นอันว่ารับตู้นะครับดีหนึ่งวันนี้เรียบร้อยออกมาแล้วกำลังจะเดินทางไปภูเก็ตนะเพื่อนๆยังไงก็ฝากรับชมคลิป อี พี หน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบคลิปแค่นี้แหละ โอ้ปวดหัว
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ